มันคือข้าวมันไก่ที่แพงกว่าข้าวมันไก่โรงแรมมณเฑียร
นี่ กินข้าวมันไก่
อ๋อมึงเดินมาอย่างนี้เลย อยากกินอะไร
แพง ข้าวมันไก่แพงๆ
ไก่แพงจัดไป
นี่
แพงที่สุดแล้วร้านเนี้ย
เฮ้ยครับ เนี่ยเห็นไหมเขาภูมิใจด้วยนะ ร้านผมเบตงแท้ๆตัวละ1,800
คือไก่6 เดือน
อันนี้คือ6 เดือนแล้วเหรอพี่
6 เดือน
เฮ้ยมัน
ผมยกมาให้คุณลองที่นี่
เรียบร้อยแล้ว
มันเป๊ะหมดอยู่ที่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบเท่านั้นเอง
แต่เบื้องต้นในตัวนี้น่าจะหนักเลยอ่ะน่าจะชอบหนักเลยอ่ะ
น่าจะหนัก เอาไก่มาไก่ไปอีกจานมา
แล้วประเด็นผมรู้ว่าจะมากินของแพงนี่ผมไปตัดกำลังเขาด้วยอาหารตามสั่ง55 บาทเรียบร้อยแล้ว หิวไหมหิวไหมจาน
กินได้ของแพง
นี่ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันแถวแถวอารีป่ะจานตรงนี้คือเขาเรียกอารีป่ะ
เรียกอาลี
อารีเนาะครับผมมันมีคอนเทนต์หนึ่งครับทุกคนครับเป็น
ครับ
ร้านข้าวมันไก่ของรุ่นพี่ผมเองรุ่นพี่เปิดร้านข้าวมันไก่แต่ว่าเปิดธรรมดาธรรมดาเราจะมาถ่ายไหม
ก็คงไม่อ่ะก็คงกินธรรมดา
ผมก็ยึกยักหน่อยฮะก็ไม่ได้คุยเรื่องตังค์เนี่ย
<laughs> เออก็เล่นตัว
ก็ยึกยักหน่อยฮะแต่ว่าร้านนี้ครับทุกคนครับมันเป็นร้านข้าวมันไก่ไม่ใช่ข้าวมันไก่ปกติเป็นข้าวมันไก่ผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยไม่ใช่แค่ผมพูดคนเดียว
<laughs> ว่า อ่า
ไอตัวเจ้าของร้านก็ภูมิใจด้วยเหมือนจะภูมิใจแล้ว
ภูมิใจในสิ่งนี้
<laughs> ในสิ่งนี้
ในสิ่งนี้
มันคือข้าวมันไก่ที่แพงกว่าข้าวมันไก่โรงแรมมณเฑียร
นี่
เราเคยไปกินข้าวมันไก่โรงแรมมณเฑียรมาแล้ว
อันนั้นเราว่าแพงแล้วนะ
เซตหนึ่ง340บวกบวก
เออ
350บวกบวกราคามันอยู่ราวๆประมาณเนี้ย
ครับ แถวๆนี้
ผมมาเจอร้านรุ่นพี่ผมเขาบอกว่าข้าวมันไก่กูแพงกว่านั้น
ครับ
<laughs>
<laughs> แพงกว่านั้นเยอะ
ไอในความแพงเนี่ยมันแลกมากับเอกลักษณ์
ครับ อ่า
แล้วก็คุณภาพไม่ได้แพงแบบสเปะสปะนะ
ไม่ได้แพงเรี่ยราดอะอยากจะแพงก็แพง
ไม่ได้ ใช่ไม่ใช่แพงแบบนั้น
ไม่ใช่ เออ
แต่ว่าร้านนี้มันคือร้านข้าวมันไก่เบตงครับทุกคน
นี่ฮะ
ได้ยินมาตลอดข้าวมันไก่เบตง
ครับ
ของพี่โตกล้าวงเล็บเลยคำว่าแท้แท้
แท้ๆเลย
มันเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกัน
ครับ ไปดูนะ
แต่ว่าอย่าเข้าใจผิดนะกูเรียกพี่โตพี่โตนี่ไม่ใช่เนื้อแท้นะ
ไม่ใช่นะ
นี่ไม่ใช่นะ
คุณไปซิลลี่ฟงซิลลี่ฟูไม่ใช่นะ
คุณเข้าไปนี่คุณกะว่าเฮ้ยเขาหนวดเขาเฟิร์มนี่ไม่ใช่นะ
อิสลามมาเลยไม่ใช่
นี่อันนี้
ไม่ใช่
หนวดก็ไม่มีเขาก็ไม่มี
ไม่ผิด
ไปทุกคนเข้าไปดูกันเข้าไปถามพี่ๆเขากันว่าเป็นยังไงข้าวมันไก่เบตง
ไปฮะ ครับ กินข้าวมันไก่
อ๋อมึงเดินมาอย่างนี้เลย อยากกินอะไร
แพง ข้าวมันไก่แพง
ไปร้านโน้ตก็ทีแล้ววันนั้นไปร้านโน้ตเอาอะไรนะ
จะกินของแพง
อยากกินปลาแพงๆ
อยากกินปลาแพง
อยากกินไก่แพงจัดไป
อยากกิน นี่เดี๋ยวครับ
แพงที่สุดแล้วร้านเนี้ย
เนี่ยเห็นไหมเขาภูมิใจด้วยนะอันนี้พี่โตข้าวมันไก่เบตง
ครับ
ชื่อร้านคือ
จางเจียหยี
กูลืมบอกชื่อร้านเลยเมื่อกี้จางเจียหยี
ข้าวมันไก่เบตงจางเจียหยีครับ
จางเจียหยี
ครับ
ผมเจอพี่เขาครั้งแรกเขาบอกไอ้โอ๊ตมึงต้องมาลองร้านกูร้านผมเบตงแท้ๆตัวละ 1,800
คือไก่เบตงเนี่ยที่เบตงเนี่ยมันจะมีไก่อยู่2ชนิดที่ดังๆคือไก่เบตง
ครับ
กับไก่เก้าช่างดังนั้นเนี่ยไก่เบตงเนี่ยเลี้ยง6เดือน
ครับ
ไก่ทั่วไปที่เรากินในกรุงเทพทั้งหมดเนี่ยพวกนี้เลี้ยงแค่ 4-5 วันหรือไม่แน่ก็ไม่เกิน3เดือนไก่เนี่ย5เดือนก็ไม่มีเนื้อ7เดือนก็เป็นไก่แก่แล้วเป็นการเลี้ยงแบบปล่อยให้เขาวิ่งลันลาลันลาลันลาตามอัธยาศัยไปดังนั้นมันจะเป็นไก่ที่โคตรฟิตเลยมันจะเป็นหนังแล้วก็เนื้อจะไม่มีไขมัน
เดือนครึ่ง อ๋อ ต้องเลี้ยง6 เดือนเท่านั้น
แล้ว 7เดือนปุ๊บเหนียวประเพณีการกินของเขาเนี่ยที่เบตงเนี่ยเขาจะเสิร์ฟเป็นตัวเป็นเหลาเลยเสิร์ฟทีละตัวหรือครึ่งตัวเลย
ไม่ใช่แบบแล่หั่นโปะบนข้าว
มีบ้างในพื้นในเบตงมีบ้างเพราะว่าเขามีร้านอย่างเงี้ยว่าแต่จริงๆอ่ะพอมาอยู่ในกรุงเทพอ่ะ เขามาขายไม่ได้ไงเพราะว่ามันแพง
อืม
ค่าขนส่งรถห้องเย็นเนี่ย
อ่า
ทั่วประเทศเนี่ยเขาคิด10โลลังนึงเนี่ย250แต่ถ้าเป็นเบตงเนี่ยเขาจะคิดจากเบตงมาหาดใหญ่ก่อน200และจากหาดใหญ่มากรุงเทพอีก250ทุกเรื่อง
มันก็เลยมีต้นทุนมันสูง
คือไก่6เดือน
อันนี้คือ6 เดือนแล้วเหรอพี่
6เดือน
เฮ้ยมัน
นี่แหละ6เดือนได้ตัวแค่นี้
คุณดูมันไม่อ้วนเลยนะ
มันฟีบอะ
มันเป็นไก่ที่เนื้อน้อยมาก
ครับ
ใช่และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยไก่ทั่วไปครับที่เวลาเขาแลกกันเนี่ยเราจะได้เนื้อไก่ประมาณ 70% แต่ถ้าเป็นไก่เบตงเนื้อ 40 เพราะว่าคุณดูปีกคุณจะเลาะเนื้อยังไงอะ
โอ้น้อยกว่าครึ่งอะ
ปีกเนี่ยใช้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวหนึ่งคืออยากมาชิมของที่ร้านด้วยคือร้านพี่โตเนี่ยนอกจากข้าวมันไก่เนี่ยเป็นอาหารจีนแบบจีนเบตงด้วย
ใช่
เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้ความเป็นข้าวมันไก่เบตงกันและอาหารจีนเบตงกันนะครับผมมีเมนูอะไรเด็ดๆจัดมาฮะ
เดี๋ยวเตรียมให้
ทุกคนนะ อย่างที่เราบอกว่าวันนี้เรามาถ่ายร้านรุ่นพี่เราเบื้องต้นเลยคืออะไรนะเราตั้งใจมาเลยนะ
กินของแพง
กิน <laughs> ถามว่าที่ผมพูดไปว่ามันคือข้าวมันไก่ที่แพงกว่าโรงแรมมณเฑียรอันนี้คือไซส์นี้ราคาเท่าไหร่อ่ะบอกคนดูก่อน
คือ ไซส์นี้720
นี่ครับผมไม่มีข้าวด้วยนะ
ไม่มี
ไก่เพียวๆนะ
ใช่ครับ ขายที่ 720
720 บาทแต่ว่ามันมีเหตุผลที่มันต้องแพง
มีเหตุมีผลเพราะว่าหนึ่งมันเลี้ยงนานพอมันเลี้ยงนานไอการเลี้ยงต่างๆมันนานเนี่ย
อาหารก็แพง
อ่า
ค่าจ้างคนดูแลก็แพงแพงขึ้น
ใช่ค่าขนส่ง อะไรต่างๆแพงหมดอย่างอันนี้ ดูเหมือนเป็นปกติใช่ไหม
อ่ะมันก็คือไก่
แต่จริงๆแล้วตัวเนี้ยเป็นล็อตที่เขาส่งมาแล้วเราจะต้องตีกลับเพราะว่ามันเหนียว
ตีกลับคือไม่เอา
ใช่ส่งไปที่ฟาร์ม
ลองดูนะมันก็ไก่แค่นี้กูก็เอาแล้วนะ แต่เหนียว
เหนียว
หนังเหนียว
งั้นลองชิมนี้เลย
ผมรู้สึกว่ามันจะมันเงาวาวเพราะว่ามันราดน้ำมาชุ่มฉ่ำนี่แล้วชิ้นนี่คือเขามาแบบนี้นะ
ใช่ และเห็นไหมมันจะเป็นหนังแล้วก็เนื้อเลยมันจะไม่มีไขมัน แล้วจะรู้ว่าไอ้ที่ QC ไม่ผ่านกับไอ้ผ่านเนี่ยมันคืออะไร
หนังแม่งกรอบเหมือนเรากินพวกแมงกะพรุน
อ่า
อะไรประมาณนั้นเลยแล้วก็ตัวเนื้อเนี่ยมันแน่นนะอันเนี้ยใช้คำว่าเนื้อมันแน่นแต่อันเนี้ยคือเนื้อมันเหนียว
เหนียวถูกต้อง
เฮ้ยเป็นอย่างนั้นจริงแล้วก็เอกลักษณ์คือเขาจะราดไอตัว
ซีอิ๊ว
ซีอิ๊วกับน้ำมันงา
เดี๋ยวน้ำมันงาเราต้องมาผสมกันอันเนี้ยน้ำจิ้มน้ำราดเนี่ย
ผสมกับน้ำมันงา ก็ต้องปรุงมาแหละ
มันขึ้นอยู่กับร้านแต่ละร้านมันเป็นลายเซ็นของแต่ละร้านมากกว่า
แล้วก็เป็นโรยกระเทียมเจียวมาใครจะไม่กินก็
ใช่ครับ
ไม่ต้องก็ได้ใคร
ก็บอกได้
ตัวกลิ่นซีอิ๊วเนี่ยก็หอมหอมหวานเค็มนะหอมหวานเค็มแล้วมีกลิ่นหอมของน้ำมันงา โอ้เจ้าของร้านกินด้วย
มันไม่ไหวแล้วนะ
ไม่ไหว
เป็นร้านแรกเลยนะ ที่เรานั่งรีวิวแล้วเจ้าของร้านกินด้วย
ตอนนี้ตัดภาพไปที่บางกูซัดข้าวแล้วนะ
มึงไม่รอ
นี่
process เลยอ่ะคือคุณมุ่งอย่างเดียวอ่ะว่ากูจะกินของแพงแล้วเขาก็ทำจริงด้วยนะเขาก็ไม่ได้โกหกเรานะ
และน้ำจิ้มที่ร้านเนี่ยจะมีอยู่3แบบ
ครับ
อันนี้คือซีฟู้ดเอาไว้ตัดเลี่ยนแล้วก็
อันนี้คุ้นเคย
เต้าเจี้ยวแต่ไม่เน้นหวาน
เต้าเจี้ยว เข้มข้น
จะไม่ค่อยหวานจะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่
หวาน
อ้าวสัตว์
หวาน คุณอย่ามาโกหกดิ
เข้มข้นจาง
เฮ้ยแต่ว่ามันรสชาติหวานเค็ม balance
อ่า
อ่ะเจเตอร์จิ้มนี้เขาไม่ค่อยเข้าร้านนะทุกคนปกติเขาเมาอยู่ตามร้านเหล้าคนนี้พูดไปเลยขอรสชาติเด่นๆมาเลยอันแรก
ๆเหมือน หวาน
มันไม่ได้หวานแบบไปหวานอย่างนั้น
อ่ะไม่หวานโดด
เออไม่ได้โดน
คือมันจะไม่หวานเลยไม่ได้มันต้องหวานแต่มันไม่ได้หวานแบบอะไรอย่างนั้น
หวานเค็มแล้วมันหอมต้นมันเข้มข้นอ่ะ
ไม่เน้นหวาน
ใช่
ใช้คำว่ามันเข้มข้น
เรียกว่ามันกลม
มันกลม
อันนี้เนี่ยถ้าเป็นฮ่องกงอ่ะเขาจะเป็นต้นหอม
ต้นหอม
แต่อันนี้เป็นเบตงเขาจะเป็นกุ้ยช่ายผัดกับขิง
กุ้ ยช่าย ที่ผมเคยกินอ่ะมันจะเป็นน้ำมันขิง แล้วเขา present น้ำจิ้มไอ้ตัวนี้ก็ลอกไก่อย่างเดียว
ก็ไก่จิ้ม
วอดไปครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ยเฮ้ยอร่อย
อร่อยเลย
เอาอร่อย
อร่อย
ครับ
ผมลองข้าวได้ไหม
ได้เลยครับ
ข้าวมีความพิเศษไหม
เราใช้ข้าวเก่ากลางปี2ยี่ห้อมาผสมกัน แล้วก็ถ้าสังเกตมันจะมีพวก herb สมุนไพรต่างๆเนี่ยที่เราผัดข้าว
อันนี้คือ30 บาทนะครับในเซตนี่ไม่มีไอ้700 กว่าบาทนี่ไม่มีข้าวนะครับ
ไม่มีครับแต่ถ้าจะกิน
เหรอ
1เซต180 บาทเนี่ยมีข้าว
นี่เมียผมสั่งไว้180 บาทนี่คือเซตนี้
นั่นคือเซตน้อย
นี่คือเซตนี้
มีข้าวครับผม
ๆประมาณนี้
ร้านนี้ผมพูดตรงๆเลยหนึ่งคือเหมาะกับคนได้บอล ถูกหวย <laughs> แล้วก็ปั่นสล็อต
บัตรสล็อต
มาทำไมวะเนี่ย เอางี้ผมพูดแบบนี้ดีกว่าถ้าคุณจะกินไก่เบตงอ่ะคุณคิดว่าคุณจะเดินทางไปไหมจังหวัดยะลาอำเภอเบตงอ่ะคุณใช้ระยะเวลาเท่าไหร่คุณจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ผมยกมาให้คุณลองที่นี่
เรียบร้อยแล้ว
มันเป๊ะหมดอยู่ที่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบเท่านั้นเอง
แต่เบื้องต้นในตัวนี้น่าจะหนักเลยอะน่าจะชอบหนักเลยอะ
น่าจะหนัก เอาไก่มาไก่ไปอีกจานมา
มันซัดแต่ไก่
ไก่
สุดๆผมลองข้าวก่อนผมขอข้าวก่อนโหแต่ว่าข้าวหนึ่งคือไม่แฉะ
ใช่
หุงเป็นเม็ด
รวด
ผมว่ามันเป็นข้าวที่ไม่มันเลย ความมันน้อยมากกลิ่นหอมอ่อนๆ
หอมเลย เอออ่อน
เพราะว่าเขาเน้นกินแก่ตัวไก่ตัวนี้มันมีรสชาติมันมีความหอมของน้ำมันงา
ๆครับ
หอมของซีอิ๊วอยู่แล้วนี่ผมกินคู่กันเลย
อืม
ไก่เบตงนี่
อืม
น้ำจิ้มอย่างนี้
ซีอิ๊วปึ๊บ กินกับข้าวผมขอกินกับข้าวก่อน
ครับ
รสชาติมันอยู่ตรงตัวเนื้อไก่ตัวซีอิ๊วราดเขาอะ
ครับ
หอมน้ำมันงาเพิ่มเข้ามาเฮ้ยอร่อยแล้วผมกินกับคู่กับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มนี้นะ นี่นะ ให้ผมนิยามไอ้ไก่นี่นะไก่เบตงนะ เนื้อแน่นหนังกรอบราดซีอิ๊วหอมน้ำมันงา ให้นัดลองไหมคุณให้นัดลองก่อนก่อนไปเมนูอื่น
เออเออเออ เดี๋ยวมันหมด
เป็นไง
คุณลองหนังยังโอ้ผมว่าเสน่ห์มันคือหนังว่ะ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
เป็นหนังที่กินแล้วไม่ได้รู้สึกว่ากินแล้วอ้วนอ่ะ
ใช่
มาอีกแล้วมาอีก700แล้ว อ๋อกลัวไม่มีที่
<laughs>
ผมขอหนังเพียวๆนะเราให้ฟังเสียงความกรอบนะทุกคนนะ ลองดูนะ ถ้าไม่ได้ยินมึงใส่เพิ่มให้กูด้วยนะ มึงใส่วับทั้งวับทั้งวับก๊อปก๊อป
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาคลิปอื่นมาใส่
แล้วก็นอกจากเมนูข้าวมันไก่ที่ร้านก็ยังมีเมนูแพงๆอีกมากมาย
<laughs> ดูเน้นว่าแพง
เมนูอื่นไม่แพงแล้ว
ๆอ๋อ
อ๋อ
อ๋อมัน
เมนูอื่นไม่แพงแพงแค่ข้าวมันไก่
เออเออ
แล้ว อันนี้คืออะไรครับลูกพี่
อันนี้หากินยากครับซุปผักน้ำ
คืออะไรอ่ะ
ถ้ากูพูดเดี๋ยวก็หาว่าแบบมันโม้อีกอ่ะ
นี
แต่จริงๆผักน้ำเนี่ยมันเป็นผักที่เลี้ยงจากน้ำภูเขา
่
มาเลี้ยงในน้ำหรือน้ำตก แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ย
น้ำที่มีแร่ธาตุอ่ะ
ไม่น้ำต้องเย็นจัดน้ำไหลผ่านตลอดสรรพคุณก็คือเหมือนกับช่วยเป็นยาแบบดับความร้อนในร่างกายอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือพี่ก็ต้องไปหาจากแหล่งตรงนั้นมาเหมือนกัน
ซึ่งหาทานยาก กูก็โทรสั่งมา
<laughs> เอามันง่ายอย่างนั้นเลยเหรอ
แล้วก็ไม่รู้ว่าน้ำมันไหลผ่านหรือเปล่าด้วย
ใช่ ไม่แต่ถ้าสมมุติว่าไปเจอแบบผักที่เลี้ยงไม่ดีหรือสถานที่ปลูกที่ไม่โอเคผักจะขมทันทีเลย
เย็นไม่เย็นก็ไม่รู้ อันนี้คือถ้วยเท่าไหร่ฮะลูกพี่
100 กว่าบาท
100 กว่าบาทเฮ้ยไม่แพง ไม่แพงไม่แพงอะไรนะ
ไม่กินไม่กิน
ไม่กินมันไม่แพง แชร์เลย
ไป luxury ซะแล้วอ่ะ
เออไปติด luxury อะ
นี่ฮะทุกคนผักน้ำหน้าตาเป็นแบบนี้
ใช่
ผมไม่เคยเห็นนะไม่เคยได้ยินด้วยผักน้ำ ไม่ค่อยได้กินสัมผัสเนี้ย
อืม
ไม่มีกลิ่นเหม็นเหี่ยวเลยแล้วตัวน้ำซุปฮะทุกคนอันนี้เขาต้มใส่นี่มานะกระดูกหมูนะทุกคนนะ
ใช่
รสชาติมันลึก
โอ้โห
มันเป็นหอมลึกๆมันเบาแต่ว่ามันลึกทุกคนครับทุกคนไม่เคยเห็นเมนูนี้แน่นอนผมก็ไม่เคยเห็นไม่รู้อะใครเคยเห็นแต่กูไม่เคยเห็น
อ่ะ
อันนี้คือกระเพาะปลาน้ำขาวครับทุกคน
อันนี้ก็พอป่านนี่
ใช่
ทำไมมันถึงขาวพี่
เราใช้ไข่ขาวไปตีกับพวกน้ำซุปที่เราต้มไก่เบตงมาทั้งหมด
อ๋อเพราะฉะนั้นมันซีอิ๊วมันใส่
เราไม่ใส่ซีอิ๊ว
มันเลยไม่ดำ
เราใส่เกลือใช่
กระเพาะปลาน้ำขาวครับทุกคนครับไม่เคยได้ยินไม่เคยกินด้วยนึกรสชาติไม่ออก รสชาติกลิ่นกระเพาะปลามันก็ยังเหมือนเดิมนะกระเพาะปลามันก็ยังชัดๆเหมือนเดิมนะแต่ว่ากลิ่นของไอ้ตัวน้ำซุปอ่ะ มันแตกต่างอยู่พอสมควรแตกต่างอยู่พอสมควรครับทุกคนครับเพราะว่ามันตัดซีอิ๊วตัดน้ำมันหอย ออกอะไรเงี้ย
อันนี้นี่กรอบสถาน
อันนี้คือปอเปี๊ยะหมูแดงครับทุกคน
ใช่ครับ
เฮ้ยเราโคตรดู
เริ่มมาจาก เริ่มมาจากเป็นคนชอบกินซาลาเปาไส้หมูแดง
ผมลองนะผมลองนะ นี่ผมลองนะ
ลองชิมนะดง
ข้างนอกกรอบๆหอมหวานแบบซอสหมูแดง
เออ อืม
อือหือ ดูมอง
คุณนั่งยาวๆเลยต่อไปผมไปถั่วแขก นั่งเฉยๆก่อนคุณอยู่เฉยๆไปก่อนนี่แล้วก็ผมเคยไปพวกมาเก๊าอะไรเงี้ย
ไปทำอะไรครับ
ฮ่องกง
เอา
ไปเที่ยวครับพี่ไปเที่ยวไหว้พระคุณจะเห็นเมนูเนี้ยฮิตมากในพวกจีนพวกฮ่องกงพวกมาเก๊าก็คือถั่วแขก
อ๋อ
อืม
มันจะกลวงแล้วมันจะกรอบ แล้วมันไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวเหมือนถั่วฝักยาวนะ ไม่มีนะอร่อย
อันนี้เป็นหมูซอสแดงคือเราจะทำสไตล์แบบกุ๊กช็อปอ่ะอันนี้คือไม่ใช่อาหารเบตงแล้ว
เป็นผัดแบบคล้ายๆไก่
ถ้าใส่ ถ้า
เม็ดมะม่วง
ใช่คล้ายๆกันแต่ถ้าสมมุติใส่สับปะรดไปอ่ะก็คือเปรี้ยวหวาน
ผัดเปรี้ยวหวาน
แต่เราไม่ใส่
ลองแต่เป็นหมูถูกไหมพี่
อันนี้กินง่ายใช่ครับ
เอาไปทอดก่อนด้วย
เอาไปทอดก่อน อันนี้หวานเจี๊ยบนัดชอบแน่
ไอ้เหี้ย ไอ้ตัวนี้ชอบ
หวานเจี๊ยบ
ไอ้ตัวนี้ชอบชัวร์
ใช่ไหมพี่ดูนัดชอบหวาน
หวานเจี๊ยบ
ไอ้ตัวนี้ชอบ
สายหวานแน่ ไก่หวาน
เปรี้ยวหวานแล้วสดชื่น รสชาติเหมือนอย่างที่พี่โตบอกเลยคือผัดเปรี้ยวหวาน
ถ้าใส่สับปะรดไปเปรี้ยวหวานเลย
เออ
หรือผัดเม็ดมะม่วงก็ได้
ใช่ฮะ
อันนี้คืออะไรฮะลูกพี่
เฮ็ด
อันนี้เห็ดหอมทอดจากเกลือคลุกกับแป้งครับ
อันนี้ ชุบแป้งทอด
ทอดเกลือเห็ดหอมทอดเกลือใช่
ทอดเกลือ นี่ทุกคน
เพลินๆเลยนี่เพลิน
อันนี้แจ่มเลยอ่ะ
เรื่องนี้ดีแล้วสัมผัสแม่งแปลกสัมผัสมันสนุกอ่ะ
อืม
ข้างนอกมันกรอบแป้ง พอกินเข้าไปข้างในมันกรุบเสน่ห์ของเห็ดหอมอ่ะกรุบกรุบอ่ะ
ใช่ กรุบนุ่ม
กรุบกรุบนุ่มๆร้านนี้ดีไหมดีไหม
ดีดี
นี่
แพงดีแต่
อร่อยอร่อยอร่อยครับ
จัดไปครับ
แต่ว่าอยากให้ทุกคนมาลองก็คือแน่ๆก็คือข้าวมันไก่เบตง
ๆนี่
ข้าวมันไก่เบตงถ้าใครอยากมาลองข้าวมันไก่เบตงแท้ๆนะ ผมว่าร้านนี้มีให้สมเหตุสมผลกับคุณภาพพูดอย่างนี้ดีกว่าไม่ใช่ราคาถูกนะแต่สมเหตุสมผลกับคุณภาพ
นี่
นี่
ผมต้องการทำให้ข้าวมันไก่มันไม่ใช่เป็นสตรีทฟู้ดอ่ะ ไม่ใช่ว่าคนได้ยินคำว่าข้าวมันไก่ แล้วมันจะต้องเป็นสตรีทฟู้ดจริงๆมันไม่ใช่เลยแบบเวลาไปสิงคโปร์อ่ะมันก็ไม่ใช่อาหารสตรีทฟู้ดอ่ะ
ถูก
อืม
คือทุกร้านเข้าไปการเสิร์ฟต่างๆมันใกล้เคียงกันหมดเลย
ถูกหวย
อืม
รวยหุ้น
ปั่นสล็อต
บัตรสล็อต ได้บอล
เดี๋ยว
<laughs> เออได้เออ
ช่วงนี้บอลโลกไง นี่ไงได้3คู่ติดได้มา450จะมากินข้าวมันไก่แล้วจะไปกินข้าวมันไก่แล้วมันกินได้
ได้บอลได้บอล เออ
ไม่ได้แพงอย่างที่คิดก็คือ180 บาทเริ่มต้น
ใช่ครับ
180 บาทก็สามารถกินได้1อิ่มนี่อย่างแฟนผมเนี่ย1อิ่มมีข้าวให้1ถ้วยมีไก่พอสมควรไหมเดี๋ยวขึ้นอินเสิร์ตภาพให้ดูอันนี้คือ180 บาท
ครับผม
อืม
เซตหนึ่งคนหนึ่งกินได้เลย180 บาทแล้วก็เมนูอื่นคือไม่ได้แพงเลย ก็คือแพงอยู่อันเดียว
ใช่มาแพงอยู่อันเนี้ย
<laughs> แล้วจะแพงเพราะมึงด้วยพี่โตบอก <laughs> ช่องอื่นมาถ่ายไม่เคยบอกกูแพงมีมึงเนี่ยเพราะฉะนั้นใครอยากตามมากินนะผมว่าตามมาได้เลยไม่ผิดหวังตรงนี้คือ
ก็เข้ามาที่ พหลโยธินซอย 9นะครับมีที่จอดรถหลังร้านนะ แล้วก็เปิดเวลา 10 โมงเช้าปิด 2 ทุ่มหยุดทุกวันจันทร์นะครับ ถ้าไม่สะดวก LINE MAN Grab Robinhood มีหมดได้หมด
ได้หมด ได้หมดแล้วผมให้
หรือจะโทรมาที่ร้านแล้วก็ให้คนมารับก็ได้ครับ
นะครับปักหมุดมาได้เลยข้าวมันไก่จางเจีย
เบตงจางเจียหยี
เบตงจางเจียหยีนะครับผมตรงนี้อร่อยอร่อยมากอันนี้มาไม่ผิดหวังเลย
ใช่ครับ ได้
ก็ล่อไป1,000 กว่าบาทเลยตัว <laughs> อร่อยไหม
ตัวเดียวนะ
คุณลองรีวิวอันอื่นดิ
ลองรีวิว
เออไหนไหน
ให้ฟังหน่อยดิ
คุณเป็นยูทูบเบอร์หน่อย
อะไรอร่อยแล้ว
รีวิวหน่อยมันเป็นยังไงมันแตกต่างไงเอาข้าว
คุณรีวิวหน่อย เดี๋ยวคนเขาหาว่าผมพูดอย่างเดียวหาว่าผมอวยไงเพราะว่ารุ่นพี่ผมไง
อืม
ต่างไงต่างกับไก่ที่เคยกิน
มึงพูดดีๆนะมึงกินฟรีเขานะ
ต่างจากไก่ที่เคยกิน
ตะกุกตะกักทำไมอะ
มันแตกต่างจาก ข้าวมันไก่50 บาทไงเอา
มันฟรี
กินฟรี
ใครอยากตามมากินตามมากินได้นะผมแล้วถ้าสมมติดูแล้วชื่นชอบนะหรือว่าใครเคยไปกินข้าวมันไก่เบตงที่ไหนนะแล้วจะเอามาไฟกับร้านพี่โตนะคุณคอมเมนต์ไว้
คอมเมนต์ไว้ได้เลย
คอมเมนต์ไว้แล้วผมจะตามไปกินแล้วจะดูซิว่าจะสู้ของร้านพี่ชายผมได้ไหม
นี
แล้วผมดูแล้วชื่นชอบก็ฝากกด
่
Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับผมฝากกด Subscribe ด้วยครับทุกคนครับดูแล้วชื่นชอบก็ขอบคุณมากนะครับผมไปกินข้าวกันเรา
สวัสดีครับ